ไหมสูงค่ะไหมสูงพี่น้องกูก็กูก้นค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะทำงานวนไปเหมือนเดิมค่ะทุกท่านค่ะ ลงส้มอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็ขออนุญาตพากย์เสียงนะคะ ทุกท่านค่ะอยู่ในตลาดเสียงดังค่ะ แล้วก็มีเสียงเพลงด้วยนะคะ ก็เลยขออนุญาตพากย์เสียงเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ช่วยสามีเอาลงเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะเราสองคนคุณเมียก็ช่วยกันเช่นเดิมค่ะทำงานวนไปค่ะเราก็จะเอาลงไว้ที่ร้านครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปลงที่บ้านนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะเงียบหน่อยค่ะ ของวันที่สิบเจ็ดก็จะเงียบนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่า สิบเจ็ดตรงกับวันเสาร์เนาะ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ลูกค้าหยุดกันเยอะเลยค่ะ ได้ส่งมาข้างทางได้ส่งเจ้าเดียวค่ะ ทุกท่านค่ะ ลูกค้าก็หยุดวันอาทิตย์นะคะ จะมาเอาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันจันทร์นู่นค่ะ ทุกท่านค่ะ ก็เลยเอาลงไว้นี่ค่ะ ลงไว้ที่ร้านครึ่งที่บ้านครึ่งนะคะ ก็ลงที่ร้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะวันนี้ เพราะว่ากลางวันแดดจะส่องนะคะ อากาศก็จะร้อน นางก็ยกลิ้นห้อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวนี้มายกเองค่ะทุกท่านค่ะ แต่ก่อนไม่ไม่ยกนะคะ ใช้ลูกน้องอย่างเดียวค่ะ ทีนี้จะเป็นไงนะคะ คุณสามีต้องมายกเองเลย <laughs> ทำงานกันไปคนเราก็เนาะ อย่างนี้แหละชีวิตเราก็ไม่แน่ไม่นอน ทำไป ทำไปกินไปแค่เราไม่มีหนี้มีสินก็โอเคแล้วเนาะทุกท่านเนาะ นี่ค่ะ นางก็ลงเสร็จก็ไปหาของกินนะคะ ไปหากับข้าวกินแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ลุงก็ว่าจะไปถนนคนเดินสักหน่อยนะคะ ถนนคนเดินของวันเสาร์ค่ะนี่ส้มเราก็ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตไปค่ะ ไปเที่ยวถนนคนเดินกันนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปหาอะไรกินสักหน่อยค่ะ ทุกท่านค่ะ วันๆไม่รู้จะกินอะไรค่ะกับข้าว อันนี้ดีนะคะที่ไม่ได้ทำให้สามีกินค่ะ เพราะว่าสามีส่วนมากก็จะหากินเองนะคะ เฉพาะสองคนแม่ลูกเองค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในงานแล้วนะคะ ทุกท่าน เอาในถนนคนเดินแล้วค่ะ ถนนคนเดินแม่สาย ตรงทางขึ้นผาแตกนะคะ นี่ค่ะ คนก็เยอะคึกคักของกินก็เยอะ อันนี้เป็นยำนะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นยำรวมนี่ แล้วก็กับข้าวก็มีหลายอย่างเลยค่ะ หอยจุ๊บด้วย น่ากินมากอยากกินนะคะ ทุกท่านค่ะ หอยจุ๊บ อันนี้ก็คือปลา ปลาปิ้ง ปลายัดไส้พริก ยัดไส้ข้างใน อันนี้แมลง ส่วนเราก็จะมาซื้อนี่ค่ะ ซื้อไปให้ตานะคะ ตาอยากกิน นี่มีแมงหลายอย่างเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลย ชอบกินนะคะ เป็นไรมาทุกรอบต้องกินค่ะ นี่คือขนมเค้กนะคะ ว่าจะซื้อไปให้ลูกสาวสักหน่อย นี่มาตรงไก่ย่างนะคะ มีไก่ย่างนมสดกับไก่ย่างอะไรมีหลายๆอย่างเลยค่ะ ทุกท่านค่ะนี่ มีปลาเผาด้วยค่ะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ ปลาปิ้งเกลือ นี่ แล้วก็มีไส้กรอกลูกชิ้นนึ่งนะคะ แล้วก็ไส้พริก โอ้ย อันนี้ก็อร่อยค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็ไปส้นนี่ค่ะ อันนี้ทอดนะคะ ไก่จ้อ ไก่อะไรเอ่ย ไก่ป๊อป ไก่ป๊อป ไก่ปูอัด แล้วก็เราซื้อเอ็นไก่ทอดนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ เราซื้อเอ็นไก่ทอด แล้วก็มีปลาไข่ มีกุ้ง มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ นี่ก็คือไส้กรอก ลูกเล็กๆ แล้วก็กลับบ้านค่ะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ของกินเราได้ยำ แล้วก็ได้เอ็นไก่ทอด แล้วก็แมลงให้ตาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกับแม่ลุงค่ะ บ๊ายบาย